นะครับตอนนี้ก็ต้องมีการล็อกดาวน์นะครับต้องมีการเคอร์ฟิวในสหรัฐอเมริกาต้องมีการกลับมาสวมหน้ากากอนามัยต้องมีการมาเว้นระยะห่างทางสังคมหลังจากหมอใหญ่เปาซี นะครับของสหรัฐอเมริกาออกมายืนยัน นะครับว่าที่ผ่านมานโยบายของสหรัฐอเมริกานั้นผิดจำได้ไหมครับบรรดายูทูบเบอร์บรรดาพวก3นิ้วบอกว่าสหรัฐอเมริกาดีอย่างนั้นอย่างนี้แห่เข้าไปในสหรัฐอเมริกาตอนนี้ผู้ติดเชื้อโควิด -19 พุ่งสูงขึ้นจากวันละหมื่นเป็น 20,000 40,000 60,000 และเป็นแสนรายต่อวัน ซึ่งเป็นสถานการณ์ที่หนักหน่วงสำหรับสหรัฐอเมริกาแต่เป็นบทเรียนที่ดีฮะ หลักคิดของสหรัฐอเมริกาถูกนำไปใช้ ในฝั่งสหภาพยุโรปแต่ตอนนี้เจ๊งหมดนะครับแล้วก็มีการนำมาใช้ในสิงคโปร์ตอนนี้สิงคโปร์ก็มีการติดโควิด -19 และปัจจุบันยังใช้ นะครับในอังกฤษก็กลับมีคนเสียชีวิตมากขึ้นถึงแม้ว่าผู้ติดเชื้อจะลดน้อยลง สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จีมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศ วันนี้นะครับประเด็นที่น่าสนใจเป็นเรื่องราวของการต่างประเทศแน่นอนสถานการณ์โควิดยังคงเป็นประเด็นเด่นนะครับเป็นประเด็นหลักที่กำลังเกิดการแพร่ระบาดอีกรอบหนึ่ง ทั่วโลกไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะครับแล้วมาเข้าสู่กระบวนการวิเคราะห์และเข้าสู่กระบวนการสังเคราะห์กัน องค์การอนามัยโลกนะครับยืนยันว่าแนะนำไม่ให้ฉีดวัคซีนโควิดเป็นการกระตุ้นนะครับชี้ยังไม่มีข้อมูลในการสนับสนุน นะครับองค์การอนามัยโลกนะครับไม่แนะนำให้ฉีดวัคซีนกระตุ้นในขณะนี้ นะครับการเปิดเผยของ ด้านการแพทย์วัคซีนนะครับระดับสูงขององค์กรนะครับระบุเนื่องจากมีการขาดแคลนข้อมูลเกี่ยวกับประสิทธิภาพของการดำเนินการนะครับ แพทย์หญิงเคท โอไรอันนะครับผู้อำนวยการฝ่าย ภูมิคุ้มกันวัคซีน ชีววิทยาขององค์การอนามัยโลกระบุว่าองค์การอนามัยโลกยังคงอยู่ระหว่างการ วิจัยว่าวัคซีนเข็มกระตุ้นนั้นมีความจำเป็นหรือไม่ในการเพิ่มประสิทธิภาพป้องกันตัวกลายพันธุ์ที่แพร่ระบาดได้ง่าย ของโควิด -19 สายพันธุ์ใหม่ นะครับในขณะที่ไฟเซอร์คาดวัคซีน นะครับจากโกยเงินมากกว่า 1.1 ล้านล้านย้ำจำเป็นจะต้องมีการฉีดเข็มที่ 3 นะครับ ไฟเซอร์อิงค์นะครับได้มีการยืนยันว่าปรับเพิ่มมาตรการ นะครับยอดขายโควิด -19 ในปี 2021 เพิ่มอีก 29% เป็น 13,500 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ 1.1 ล้านล้านบาท เชื่อว่าผู้คนจำเป็นจะต้องฉีดวัคซีนที่เขาพัฒนาร่วมกับ BioNtech นะครับพันธมิตรสัญชาติเยอรมันเข็มที่ 3 เพื่อคงประสิทธิภาพนะครับระดับสูงในการป้องกันโควิด -19 สายพันธุ์ใหม่ ยืนยันว่าบริษัทอาจยื่นขออนุมัติในกรณีฉุกเฉินสำหรับวัคซีนเข็มกระตุ้นอย่างเร็วที่สุดในเดือนสิงหาคม ข้อมูลให้เห็นว่าวัคซีนเข็มที่ 3 ก่อแอนติบอดีชนิดลบล้างฤทธิ์มากกว่าการฉีด 2 เข็มหลายเท่า ในการต่อสู้กับตัวกลายพันธุ์เดลต้าที่แพร่ระบาดได้ง่ายโดยมากกว่า 5 เท่า ในคนหนุ่มสาวและมากกว่า 2 เท่าในคนสูงวัยซึ่งสุดท้ายก็ต้องซื้อของสหรัฐอเมริกา ในขณะที่นิวยอร์กก็ประกาศแจกเงินจำนวน100 ดอลลาร์สหรัฐอเมริกาเร่งฉีดวัคซีนสกัดตัวกลายพันธุ์สายพันธุ์เดลต้า คนนิวยอร์กที่เข้าการฉีดวัคซีนโควิด -19 เข็มแรกตามจุดต่างๆอยู่ในภายใต้การบริหารของเมือง นะครับได้รับเงินจำนวน100 ดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ 3,300 บาท นะครับเป็นต้นไป ในมาตรการล่าสุดของสภาเมืองยกระดับนะครับความพยายามเร่งเร้าให้ประชาชนที่ยังลังเลฉีดวัคซีนท่ามกลางการแพร่ระบาดของตัวกลายพันธุ์เดลต้า ที่แพร่ได้ง่ายจากคำแถลงของนายกเทศมนตรีบิลเดบราซิโอนะครับเขาบอกว่าเขาคาดการณ์ว่า นะครับมาตรการนี้ จะช่วยผลักดันผู้คนจำนวนมากเข้าทำการฉีดโดยส่วนตัวผมเชื่อเช่นนั้นคุณจะได้รางวัลตอบแทนทันทีผมคิดว่ามันช่วยสร้างความแตกต่างนะครับแก่ผู้คน นายกเทศมนตรีระบุก็ใช้หลักการประชานิยมเต็มสูบในขณะที่สื่อนอกก็มีการตีข่าวอย่างเป็นทางการเรื่องสหรัฐอเมริกากำลังส่งวัคซีน ไฟเซอร์ 1.5 ล้านโดสมายังไทยคาดถึงวันศุกร์ที่จะถึงนี้ สหรัฐอเมริกากำลังจะส่งวัคซีนต้านโควิด -19 กลายพันธุ์ใหม่ให้กับไทยและกัมพูชา ในขณะที่รัฐบาลของประธานาธิบดีโจไบเดนเดินหน้ากระจายเสบียงวัคซีนของอเมริกันไปทั่วนะครับตามรายงานของสำนักข่าวบลูมเบิร์ก สื่อของฝั่งของสหรัฐอเมริกา ที่ภูฏานนะครับปรากฏว่ากษัตริย์จิกมี่ฉีดวัคซีนนะครับโควิดป้องกันโควิด -19 นะครับเป็นเลิศนะครับคนวัยผู้ใหญ่ ได้โดส <coughs> 2 สูงถึง 90% ใน 7 วันนะครับบริหารไม่มั่ว ไม่มีนโยบายล่องหน นะครับกษัตริย์จิกมี่วังชุกแห่งภูฏานและนายแพทย์ โลเทเซอริงนายกรัฐมนตรีนะครับ2 key man ขับเคลื่อนความสำเร็จในการรณรงค์การฉีดวัคซีน นะครับต้านโควิด -19 ให้กับประชากร ผู้ใหญ่ครบ 2 โดสได้กว่า 90% ในเวลาอันรวดเร็ว โดยเขาไปผลักดันทั้งในการประสานขอวัคซีนจากนานาประเทศและยังกระตุ้นความตื่นตัวในหมู่ประสบนิกรเพื่อรับรู้เข้าใจเรื่องของการรับวัคซีนและขจัดความกลัวในทุกพื้นที่ทั่วประเทศ ทางนี้กษัตริย์จิกมี่ได้เสด็จพระดำเนินไปเสริมสร้างความเชื่อมั่น ต่อการรับวัคซีนในพื้นที่ห่างไกลด้วยพระองค์เองนะครับ ราชอาณาจักรของภูฏานนะครับ เทือกเขาหิมาลัยฉีดวัคซีนโควิด -19 ให้แก่ประชาชนวัยผู้ใหญ่ที่มีคุณสมบัติครบเรียบร้อยแล้วนะฮะประมาณ 477,000 รายหรือราว 90% ของประชากร นะครับซึ่งปรากฏว่าจัดทำแล้วเสร็จนะครับในห้วงระยะเวลา 7,000 เท่านั้นนะฮะสาธารณสุขแห่งภูฏานแจ้ง ยืนยันอย่างเป็นทางการนี่คือความสำเร็จของภูฏาน ในขณะที่ โรดริโก ตูเตอร์เต้ผู้นำของฟิลิปปินส์นะครับก็สั่งรัฐบาลฉีดวัคซีนนะครับให้กับประชาชนทุกคนที่มีการต้องการนะครับประธานาธิบดีโรดริโก ตูเตอร์เต้แห่งฟิลิปปินส์ออกคำสั่งอย่างเป็นทางการ 28 กรกฎาคม ให้รัฐบาลเปิดโครงการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 ให้แก่ประชาชนทุกคนที่มีความประสงค์เพื่อให้พลเมืองส่วนใหญ่ของประเทศได้รับการป้องกันโดยเร็วที่สุด นะครับจากไวรัสกลายพันธุ์ที่ติดต่อกันได้ง่ายนะครับซึ่งตอนนี้ในฟิลิปปินส์การติดเชื้อโควิด -19 ยังคงพุ่งสูงขึ้นในซิดนีย์ปรากฏว่ายอดผู้ติดเชื้อโควิด -19 ทำ new high ตำรวจวอนส่งทหารเข้าควบคุมมาตรการล็อกดาวน์ นะครับตำรวจซิดนีย์ร้องขอความช่วยเหลือไปยังกองทัพให้ส่งทหารนะครับลงพื้นที่บังคับใช้มาตรการล็อกดาวน์หลังตัวเลขผู้ติดเชื้อรายวันในมหานครอันดับหนึ่งของแดนจิงโจ้พุ่งสูงเป็นสถิติใหม่ ผู้บัญชาการตำรวจรัฐนิวเซาท์เวลส์ได้ขอเจ้าที่กองกำลังออสเตรเลียจำนวน 300 นายเข้าประจำการเพื่อเสริมกำลังปฏิบัติหน้าที่ ซิดนีย์ที่มีประชากรราวประมาณ 5 ล้านคนย่างเข้าสู่สัปดาห์ที่ 5 ของการล็อกดาวน์ซึ่งจะดำเนินการไปจนถึงเดือนสิงหาคมทว่าคำสั่ง ชาวเมืองนะครับเก็บตัวอยู่แต่ในบ้านไม่อาจลดจำนวนผู้ติดเชื้อให้เหลือเป็นศูนย์ได้อีกทั้งยังมีประชากรฝ่าฝืนคำสั่งของรัฐซึ่งก่อนหน้านี้มีคนไทยจำนวนมาก นะครับโดยเฉพาะบรรดายูทูบเบอร์นะครับแห่ไปฉีดวัคซีนในสหรัฐอเมริกาแล้วบอกว่าสหรัฐอเมริกานั้นเป็นต้นแบบนะครับไม่ติดโควิด -19 แน่นอนตอนนี้คงเห็นชัดเจนนะ ในสหรัฐอเมริกายอดผู้ติดเชื้อโควิด -19 นับแสนรายเลยทีเดียวอย่างที่ผมเคยเรียนไว้นะครับในขณะที่สื่อนอกก็รายงานว่าไทยได้สร้างโรงพยาบาลสนาม 1,800 เตียงในคาร์โก้สินค้าสนามบินดอนเมือง นะครับสำนักข่าวเอเจนซี่กับ AP ยืนยันว่าไทยเผชิญกับ เคสใหม่ของผู้ติดเชื้อรายวันโควิด -19 กว่าหมื่นคนมียอดสูงสุดแต่ 165 คนนะครับที่เสียชีวิตนะครับส่งผลทำให้รัฐบาลตัดสินใจเปลี่ยนคลังสินค้าภายในอาคารดอนเมืองกลายเป็นโรงพยาบาลสนาม รองรับผู้ป่วย 1,800 เตียง รวมถึงจัดรถไฟขบวนพิเศษส่งผู้ที่ตรวจสอบติดโควิด -19 เป็นบวกกลับไปรักษาตัวที่บ้านตามจังหวัดนะครับหลังระบบสาธารณสุขเมืองกรุงแบกต่อไม่ไหวซึ่งเป็นข่าวทั่วโลกเลยนะฮะในมาตรการที่รัฐบาลดำเนินการอยู่ เอกาวาดอร์นะครับตอนนี้ก็มีการถอนสัญชาติเจ้าพ่อวิกิลีกอ้างแจ้งข้อมูลเท็จนะครับ ศาลเอกาวาดอร์พิพากษา รับรองเพิกถอนสัญชาติของ จูเลีย เอสซานนะครับผู้ก่อตั้งเว็บไซต์วิกิลีกนะครับซึ่งปัจจุบันยังคงถูกคุมขังในเรือนจำของอังกฤษ โดยอ้างว่ามีการแจ้งข้อมูลและยื่นเอกสารเท็จคำตัดสินของศาลเมื่อวันจันทร์ที่ 26 กรกฎาคมส่งผลให้สถานะ พลเมืองเอกวาดอร์โดยการแปลงสัญชาติที่เอสรานได้รับเมื่อธันวาคมปี 2017 โดยคำสั่งของอธิบดีอดีต นะครับประธานาธิบดีเลนินโนเรโนต้องมีอันสิ้นสุดไป นะครับทนายความของเอสซานใน เอกวาดอร์บอกกับ CNN ว่านะครับเจ้าพ่อวิกิลีกนะครับมีแผนจะยื่นอุทธรณ์ในคำตัดสินนี้นะครับซึ่งเขาเป็นคนชาวออสเตรเลียโดยกำเนิด ทำเรื่องลี้ภัยเข้ามากบดานในสถานทูตเอกวาดอร์ประจำกรุงลอนดอนเมื่อ 7 ปีก่อนเพื่อหลีกเลี่ยงการส่งตัวไปดำเนินคดีฐาน ล่วงละเมิดทางเพศนะที่สวีเดนนะครับซึ่งเขาก็เป็นคนเปิดโปง นะครับอังกฤษ แล้วก็ข้อมูลลับทั้งในอังกฤษแล้วก็ในสหรัฐอเมริกาจนถูกทั้งสองประเทศนั้นล่าติดตามตัว เกิดเหตุแผ่นดินไหว 8.2 นะครับเขย่านอกชายฝั่ง阿拉สกานะครับ เตือนความเสี่ยงที่จะเกิดสึนามินะครับเกิดเหตุแผ่นดินไหวรุนแรง 8.2 เมกะจูดทางชายฝั่งคาบสมุทรนะครับรัฐ阿拉สกาของสหรัฐอเมริกาในช่วงกลางดึกนะครับวันพุธที่ 28 กรกฎาคมส่งผลทำให้มีการแจ้งเตือนความเสี่ยงเกิดสึนามิในภูมิภาค สำนักงานสำรวจธรณีวิทยาของสหรัฐอเมริการายงานว่าการเกิดแผ่นดินไหวครั้งนี้เกิดขึ้นเมื่อ 22:15 น.ตามเวลาท้องถิ่นคือ 13:15 น.ของไทย ที่มีศูนย์กลางอยู่ห่างจาก เพอร์ริวิวนะครับไปทางตะวันออกเฉียงใต้ 91 กิโลเมตรและเกิดระดับความลึกประมาณ 35 กิโลเมตร ในเชิงงานวิเคราะห์นะครับเราคงเห็นชัดเจนว่าสถานการณ์โควิด -19 กลับมาแพร่ระบาดเกิดขึ้น ในสหรัฐอเมริกาต้องมีการล็อกดาวน์นะครับในบางมลรัฐนะครับขณะนี้ยอดผู้ติดเชื้อยังคงติดขึ้นอย่างต่อเนื่องมาตรการเว้นระยะห่างทางสังคมการสวมหน้ากากจากเดิมที่มีการยกเลิก ในสหรัฐอเมริกากลับมาจำเป็นต้องใช้อีกครั้งหนึ่งขณะเดียวกันวัคซีนที่ขายดิบขายดีเป็นวัคซีนของสหรัฐอเมริกาซึ่งเขาประเมินว่าจะขายได้ 1.5 ล้านล้านบาทซึ่งจะเป็นรายได้หลักที่เข้าไปยังประเทศสหรัฐอเมริกา ในเชิงงานสังเคราะห์ถ้าพูดถึงสถิติแล้วหลังจาก 25 กรกฎาคมพุทธศักราช 2564 ภัยธรรมชาติภัยการเมืองการบาดเจ็บล้มตายของคนจำนวนมากและคนมีชื่อเสียง รวมทั้งการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองจะเกิดขึ้นวันนี้ไม่ต้องแปลกใจ นะครับที่ มีการเกิดเป็นไหวนะฮะถึง 8.5 และมีโอกาสจะเกิดสึนามิเกิดขึ้น ภัยธรรมชาติเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นจีน นะครับไม่ว่าจะเป็นไทย ไม่ว่าจะเป็นอินโดนีเซียไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่น แล้วก็อีกหลายๆประเทศกำลังเผชิญกับสถานการณ์ภัยธรรมชาติรวมทั้งอินเดียด้วย นะครับอย่างไรก็ตามโควิด -19 ยังคงแพร่ระบาดอย่างหนักนะครับซึ่งระลอกนี้รุนแรงขึ้นมา1เท่าซึ่งไทยทำนิวไฮอยู่ที่ประมาณ 17,000 รายหลังจาก 25 กรกฎาคมเป็นต้นมาในเชิงสถิตินะครับยอด จะมีผู้ติดเชื้อโควิด -19 มีโอกาสจะเพิ่มสูงขึ้นในวันที่ 8 สิงหาคมและ 20 สิงหาคม นั่นหมายความว่าต้องการเตรียมตัวให้พร้อมเพราะสถานการณ์จะหนักขึ้นกว่าเดิม นะครับอย่างไรก็ตามเหตุการณ์ในสหรัฐอเมริกาคงเป็นบทเรียนที่ดีนะครับตอนนี้ก็ต้องมีการล็อกดาวน์นะครับต้องมีการเคอร์ฟิวในสหรัฐอเมริกาต้องมีการกลับมาสวมหน้ากากอนามัยต้องมีการมาเว้นระยะห่างทางสังคมหลังจากหมอใหญ่เปาซี นะครับของสหรัฐอเมริกาออกมายืนยัน นะครับว่าที่ผ่านมานโยบายของสหรัฐอเมริกานั้นผิดจำได้ไหมครับบรรดายูทูบเบอร์บรรดาพวก3นิ้วบอกว่าสหรัฐอเมริกาดีอย่างนั้นอย่างนี้แห่เข้าไปในสหรัฐอเมริกาตอนนี้ผู้ติดเชื้อโควิด -19 พุ่งสูงขึ้นจากวันละหมื่นเป็น 20,000 40,000 60,000 และเป็นแสนรายต่อวัน ซึ่งเป็นสถานการณ์ที่หนักหน่วงสำหรับสหรัฐอเมริกาแต่เป็นบทเรียนที่ดีฮะ หลักคิดของสหรัฐอเมริกาถูกนำไปใช้ ในฝั่งสหภาพยุโรปแต่ตอนนี้เจ๊งหมดนะครับแล้วก็มีการนำมาใช้ในสิงคโปร์ตอนนี้สิงคโปร์ก็มีการติดโควิด -19 และปัจจุบันยังใช้ นะครับในอังกฤษก็กลับมีคนเสียชีวิตมากขึ้นถึงแม้ว่าผู้ติดเชื้อจะลดน้อยลงนะครับในไทยก็มีการใช้หลักคิดเดียวกันนะคิดว่าโควิด -19 เป็นโรคประจำถิ่นนะครับตอนนี้ล้มเหลวทั้งระบบแล้วก็มีการเปิดประเทศนะครับทำให้ยอดผู้ติดเชื้อโควิด -19 นั้นพุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
แผ่นดินแห่งนี้นั้นมีค่าล้น ด้วยเลือดของบรรพชน หลั่งล้นลดแผ่นดินไทย จึงควรระลึก สำนึกไว้ในหัวใจ บุญคุณแผ่นดินยิ่งใหญ่ ต้องกตัญญูกตเวที จะชนชั้นไหนก็ไม่สำคัญ คุณค่าของคนเท่ากัน หากเรานั้นเป็นคนดี เกิดบนกองทอง หรือเกิดบนกองธุลี ขอให้ทำความดี เป็นคนดีเพื่อแผ่นดินไทย เสียสละ ซื่อสัตย์และสุจริต สิ่งใดที่เป็นสิ่งผิด แม้เพียงนิดไม่คิดไกลไกล บ้านเมืองศักดิ์สิทธิ์ อย่าได้คิดบ่อนทำลาย ไม่หวั่นอิทธิพลใดๆ ชาติไทยเราต้องแหกหัว เหนื่อยยากแค่ไหนก็อย่านายหนี จงยึดถือความดีเหมือนมณีประดับสวง พื้นแผ่นดินไทย บุญคุณมากมายใหญ่หลวง ขอให้คนไทยทั้งปวง ทำดีตอบแทนแผ่นดิน อย่าได้คิดบ่อนทำลาย ไม่หวั่นอิทธิพลใดๆ ชาติไทยเราต้องแหนหวง เหนื่อยยากแค่ไหนก็อย่าได้หนี จงยึดถือความดีเหมือนมณี ประดับสวง พื้นแผ่นดินไทย บุญคุณมากมายใหญ่หลวง ขอให้คนไทยทั้งปวง ทำดีตอบแทนแผ่นดิน